นี่ค่ะ น้องน้ำตาลนะคะ น้องน้ำตาล พี่แน็กแต่งหน้าให้นะคะ พี่แน็กเป็นช่างแต่งหน้านะคะ นี่พี่น้อง น้องน้ำตาลรสจัดจ้าน อุ้ยไม่ใช่ น้ำตาลหวานน้อย คนละน้ำตาลพี่น้องนะคะ ค่ายเสียงไหลเรคคอร์ดของเรานะคะกำลังจะขึ้นหน้านะคะวันนี้นะคะ เอาน้ำตาลหนาไปถึงยังนะลูก
มันเป็นสิวแม่งอะ
เอาสิวมันก็เป็นนางสันมือไม่สะอาดเหรอช่างทำไมหน้าน้องเป็นสิว ฮะ คะช่างคะ
น้องไปเก่ามากจ้ะ
ฉีดแอลกอฮอล์ตลอดแม่
อ๋อ นะคะ ฝั่งนี้ก็น้องเคสนะคะ นะพี่น้อง แนมไปกันไม่แต่กระดูกพี่น้องเอ้ย
โอ้
แล้วพี่ทีมนะคะ พี่ทีมเป็นคนแต่งหน้าให้น้องเคสค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองพี่น้องบ่ายสองจะบ่ายสามแต่ว่าเขาต้องฝ่าแต่งตัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคำมามันสียุ่งยากนะคะ เพราะทีมช่างของเราก็มีโชว์ด้วยเหมือนกันนะคะ แสดงโชว์ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่พี่น้องผู้ใดบ้านเคยเห็นน้องโอ้ยเห็นอยู่ดอกหน้าสดน้องเคสนี่พี่น้องตอนบ้านแต่งนี่เบิ้งนี่นี่นี่
เห็นซูครีม
เออ เห็นทุกคิวเลยนี่นะคะน้องเคสค่ะ ไอ้ตุ้ยไปใส่เคส
ตามน้ำจ้ะ
อ๋ออาบน้ำนะคะนี่นะคะ ก็กำลังละเลงนะคะ แต่งหน้ากันอยู่นะคะนี่นะพี่น้องเบื้องหลังกว่าจะสวยจะงามได้นะคะ ต้องผ่านมือช่างนะคะ นี่นะคะ โอ้ยผู้ใดเฮ็ดอามตามอยู่นั่นน่ะ
โอ้
ผู้ใดเฮ็ดอามตามอยู่พี่น้องมึงติล่ะนะคะ คุณแม่สีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่สีพลล้ำนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นประเด็นนิดนึงนะคะ ของคุณแม่สีพากันแตกตื่นเลย <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณแม่กันค่ะ นะคะ วันนี้ก็อยู่กับคุณแม่สีพี่น้อง อยู่กับแม่สีปะระเบียบวาทศิลป์พี่น้องนะคะ วันนี้ก็มาแสดงไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วย รอบบังหัน เอฟ ซี มากว่าท่าน
บ่
อืม เอฟ ซี แบบหัวแบบเงียวเฮียเข้ามา
ได้หน่อยนึงนะ
เอ้ย แบบว่าเขาเจ้าเขาเจ้าในคอมเมนต์ย้อนหลังมาว่าอุ้ยแมซี่คือเป็นตลกแบบเลี้ยวแล้วก็แบบเล่นมวนคักมวนแน่เถอะเขาจะว่า
อ๋อ
ตลกมืออาชีพ อันนี้เป็นตลกในดวงใจแม่ปอเลยนะครับพี่น้อง เอาอีหลีแม่ อันเบิ่งคลิปย่ามใดเบิ่งอันนี้ย่ามใดแสดงย่ามใดพอยมากเจ้าแบบว่า มันเลี้ยวไหม มันเป็นตลกบ่แม่นแพทเทิร์นนะแม่เออ แล้วก็เว้าหยังกับหัวเราะจังซี่นะพี่น้อง นี่คุณแม่ก็จะมาร่วมขึ้นไลฟ์โชว์ออนไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะไลฟ์สดบ่ได้
ไลฟ์สด
คือกันบ่
มึงเลยค่ะมานี่
อ๋อ นะคะ
รับรองความประกันความฮา
เมื่อนี้สิมีอย่างพิเศษแม่
บ่บอกติดตาม
บอก
ไปซื้อบัตรด้วยพี่น้อง
ซื้อบัตรโอ้ยตอนนี้อันแอดมินอันมาบ่พออยู่ตอนนี้
ฟรี มันแอดมินที่มาซ้ำนี้ไปหาตึกแคร์หรอ
เออโทรศัพท์แอดมินล้วนเบิร์ดทุกคนจนได้ใส่คอม มึงเด้อจนได้ใส่คอมนะคะ feedback จากบวกจากคุณแม่ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่เพื่อนหูเราบอกว่าแม่สิมามื้อนี้
หูแล้ว
หูแล้วเนาะโอเคนะคะมื้อนี้ก็จะได้พบได้เจอกับคุณแม่ตัวเป็นปิ่นหนาๆนี่คือเก่านะคะ
แขกรับเชิญกับหลายมานี่
แขกแขกรับเชิญบ่หลายแห้ง
หลาย
หลายแห้งถามเบิ่งได้
หลายให้ถามมึง
พอสคริปต์ก็ว่าเห็นกัน โอเคนะคะ ยังไงเจอกันกับแม่สีในไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะ
ค่ะ
นี่พี่น้องฮอดมือไลฟ์สดน้องตุ้ยกับบ่ได้เศร้าเด้ น้องตุ้ยกับบ่ได้เศร้าเฮ็ดงานพี่น้อง ต้องเอิ้นไปเฮ็ดเอิ้นไปแต่งหน้าเอิ้นไปเฮ็ดผมเอานะคะ ยามว่างเพิ่นก็จังสิว่างมือนะคะเพราะว่างานงานมันจ่อนะคะ
มันแยกร่างไหนก็สิดีอ่ะ
เฮ้ยแยกร่างได้บ่อย่าแยกเถอะตอนนี้กับผู้น้อยล่ะ
นะ
ตอนนี้กับผู้น้อยล่ะสิแยกไปใส่อีก
หาคนฝึกงานมาซอยงานกัน
แม่ปอเด้
อืม
แม่ปอเด้
บอยเป็นตากล้องให้ผมบ่
นั่งเฝ้า โอเค นี่พี่น้อง น้องตุ้ยก็กำลังทำงานให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิหาเด็กหน่อยฝึกงานเตะ
เนี่ยเขามี
เฮ็ดบ่ทันบ่
มันบางเทีมันมันเห็นบ่ทันเลย
บ่มีอยู่เด้น้องชายแม่ปอ นั่งกะที่ว่าถ่ายนั่นให้แม่ปอนะ
ครับ
เออถ่ายมิวสิกอันถ่ายอันคลิปให้แม่ปอนะ เดี๋ยวสิลองถามนางเบิ่ง นะคะตอนนี้พี่ตุ้ย
สลับขึ้นแล้วเหรอ
โอเคค่ะ นี่อย่าง
ยังไม่พอ
ตุ้ยขึ้นรอเนี่ย
โอ้ ทำดาชุ่มไปทั่วทีเลย
ตุ้ยขึ้นรอ
ไว้ไก่ตาเลย
นะคะ
นี่แน่ นี่ใคร นี่ป้าป้ามามิป้าป้ามามิ อันนี้ไงป้าป้ามามิอันนี้ใครป้าป้ามามิป้าป้า มามิมามิ ป้าป้ามามิอันนี้พ่อ
อืม ดี
เบอร์ละหัว
พ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่
ตอนนี้ก็พี่เอกก็กำลังอนุมัตินะคะ
ฟ้า สู้ตายค่ะพี่น้อง
สุด
เหมือนขึ้นเหมือน มาอีกค่ะรับยังรับอยู่
หมื่นเจ็ดนะคะหมื่นเจ็ดตอนนี้รับนะคะ
รับเรื่อยๆค่ะ
พี่เอจะทำยอดได้ถึงสองหมื่นนะคะ
สู้ตายค่ะ
ตอนนี้ก็แต่งหน้าคุณแม่แต่คุณแม่เอาน้องนาริตะก่อน
พ่อสองคนอีหลีอะไรสด
ทอดจริงๆจริง
ไล่บ่ได้อีหลีมันหลับบ่ไหวแล้ว
ๆไม่ไหวแล้ว
นะคะทุกคน
เพราะ เอฟ ซี ใหม่เราก็เยอะนะแม่รอบนี้
เพราะมันอยู่ไรสดบึมบึมอยู่บ้าง
อย่าเยอะ
ส้มคนมากเลยอยู่
มากมากเมื่อกี้มากเยอะนะคะนี่แหละพี่น้อง กว่าจะแต่งหน้าคุณแม่แล้วเนี่ยครับพี่น้องนี่ บอกกดโทรศัพท์กันแน่นึงนะคะ
อันนี้พ่ออันนี้แม่
เพราะภารกิจเยอะจริงๆนะคะ
พ่อแม่ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
อืมนะคะ
หวานทุจ้าก่อ
ส่วน
น อืม
นี่ค่ะอีกห้องหนึ่งนะคะอุ้ยป้าแจ๋วขึ้นหน้าแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ใครที่รอชมรอดูนะคะวันนี้แน่นอนค่ะป้าแจ๋วแบบ ขึ้นหน้าเรียบร้อย
เสียงไหลค่ะ
เสียงไหลเรคคอร์ดเสียงไหลมาไล่เต็มข้อพนาป้าแจ๋ว
จ้า
เอาเอาคือมีทีมมาเพิ่นมานำนี่
เอาทีมเวิร์กเนาะ
ทีมเวิร์กันวะโอ้ยมีแดนเซอร์ส่วนตัวบอกป้าแจ๋ว
ค่ะสามป่าจ้าสามป่า
เออเล ยสวัสดีค่ะคุณป้าอ้วน นะคะคุณโอ้ยคุณ ยายเพิ่นให้ไปโฮสดอกไม้ ป้าลุนนะคะ เฮ็ดน้ำเขาสมอนี่
สี
สามป่าเลยมันบอ
เอาตั้งสีขึ้น
ร่วมด้วยช่วยกันเดียว
สีขึ้นมันก็หักไปหากันแล้วเนาะ
เอ อเออ ตัดเองคนเด้อค่ะเด้อผุนพี่น้องนะคะนี่ก็เป็นเบื้องหลังนะคะกว่าจะขึ้นเวทีนะคะวันนี้โชว์หลายแห้งพี่น้องว้าวอ หย่างน้อนี่อหย่างน้อ
อ๋อ
นะคะเป็นบรรยากาศในการแต่งหน้าทำผมนะคะตอนนี้กำลังเร่งๆกันค่ะ
ล่าสุดนะคะเมื่อวานเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมก็มีพรกฉุกเฉิน
ครับ
ทั่วประเทศ
ครับ
นะคะซึ่งอ่าเขาก็เห็นข่าวนะเราก็เห็นข่าวเนาะแต่ว่าเราก็คิดว่าเออเราทำรอบนี้ให้จบไปแล้วอ่าเขาจังมาปรึกษา
ครับ ครับ
กันว่าอ่ะเราก็ควรจะ ยุติก่อนในรอบที่ สิบหกกันนาสิพักอีกดนอยู่นะคะน่าจะพักอีกนานนี่นี่คือความตั้งใจเพราะว่ารอบนี้รอบสิบห้าคือเราตั้งใจว่าอ่าคือที่เขาประกาศไปนะคะ
ครับ
รายได้ส่วนหนึ่งที่ เอฟ ซี ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาชมนะคะ
ครับ
เข้าร่วมบริจาคนะคะช่วยเหลือว่าจะเป็น อุปกรณ์ทางการแพทย์ทางโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็มูลนิธิต่างๆนะคะเหมือนที่พี่น้องเห็นใน หน้าแฟนเพจนะไม่ว่าจะเป็นการ รับผู้ป่วย
จาก
ที่ติดโควิดจากกรุงเทพปริมณฑลกลับบ้านซึ่งก็พูดกันดีว่าตอนนี้สถานการณ์ประเทศไทยก็คือว่าโรงพยาบาลสนาม
กรุงเทพแล้ว ครับ
จากกรุงเทพปริมณฑลคือเต็ม
เต็ม
นะคะแล้วก็ขาดแคลน พยาบาลหมอเครื่องมือแพทย์ต่างๆนะคะซึ่งเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะคะแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์คือพรกฉุกเฉินซึ่ง
ครับ ครับผม
พ่อของแพรวพราวก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เลยประสานท่านผู้หลักผู้ใหญ่ เพิ่นก็เลยเขามาเบิง อ่าแล้วก็เลยมานั่งคุยกันเมื่อกี้นี้นะคะขอให้เลื่อนไปก่อนได้ไหมเพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ลำบากใจ อันนี้คือเขาบอกเขากับบอกทั้งน้ำตานะคะว่า
ครับ
เราตั้งใจแต่ว่า สถานการณ์มันเป็นแบ มีเนาะแต่ว่าถ้าก็เข้าใจเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ฝ่าย
ครับ เข้าใจทุกฝ่าย
ฝ่ายปกครองนะคะ
ตามกฎหมายบ้านเมืองนะครับผมวันนี้เรามาไลฟ์สดชี้แจงแถลงไขว่า วันนี้นะครับผมไลฟ์สดรอบที่ สิบห้า นาริตะไลฟ์แสงทองฟินแลนด์ขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับผมโดย รอบต่อไปเราจะระบุลง Facebook แฟนเพจว่าเมื่อไหร่เราจะเริ่มอีกครั้ง
ค่ะ วันไหนวันไหนจะเริ่มอีกครั้งแล้วก็แพรขอบอกว่าถ้าวันไหนที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
จน ครับ
อ่าหรือคือว่ามีการยกเลิกพรบฉุกเฉิน
ครับ
แพรจะชดเชยให้ เอฟ ซี ที่ซื้อบัตรและก็ทำบุญ
ครับ
ขอชดเชยให้นะคะจากที่เขาแสดงมือหนึ่งนะคะแพรจะชดเชยให้อีกหนึ่งวันเป็นสองวันนะคะเป็นสองวัน
ครับ ก็
เข้าใจทุกฝ่าย
ขอ ขอเลื่อนออกไปจนกว่า
นี่ก็เป็นบรรยากาศพี่น้องก็เก็บของนะคะเพราะว่าบ่ได้แสดงนะคะ ก็เก็บของกลับบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นทีมเวทีจอนะคะ ส่วนทางนี้ก็เป็นทีมของอ่าทีมไลฟ์สดบ่าวผู้ไทยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่อยากให้ เอฟ ซี เห็นนั่นก็คือฉากนะคะพี่น้อง อันนี้คือฉากนะคะ ฉากในการแสดงของเราในไลฟ์สดกลุ่มปิดนี้คือแบบว่าทีมคอสตูมนะครับ ตั้งใจเฮ็ดแฮงพี่น้อง ตั้งใจเฮ็ดเฮ็ดฉากนี้นะคะ ขึ้นมาพิธีเทศกาลแห่เทียนพี่น้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทียนตอนนี้ก็ทำมือนะคะ พี่น้องทำมือนะคะ อืม เป็นฉากนะคะ อืม นะคะ นี่แหละพี่น้อง ฉากที่ทุกคนพวกเราทีมคอสตูมตั้งใจทำนะคะ นั่นแหละพี่น้อง วันนี้ก็ไลฟ์สดไม่ได้นะคะ ดูตั้งแต่เริ่มต้นการเตรียมตัวที่จะไลฟ์นะคะ บรรยากาศแล้วก็มันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือ แต่ว่าเท่ากับพ่อแบบว่าเตรียมตัวเตรียมใจไว้อยู่เพราะว่าพรกฉุกเฉินมันออกมาแล้วนะพี่น้องก็ยับยั้งชั่งใจว่ามันสิไล่ได้หรือไล่บ่ได้จังซี่นะพี่น้องก็ในเมื่อทางผู้ใหญ่นะครับ บอกว่ามันไลฟ์ไม่ได้นะคะ มันผิดต่อพรกฉุกเฉินแล้วก็ถ้าเกิดปัญหาอะไรมามันจะยุ่งยากไปกว่านี้จริงๆนะพี่น้องวันนี้ก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะ ยังไงก็รอหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทราบข่าวว่าบอสทั้งสองกำลังหาแนวทางที่จะทำยังไงก็ได้ให้ไลฟ์ได้อาจจะไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะไปอยู่ตรงที่ อ่ามีมาตรการ เข้มงวดแล้วก็สามารถไลฟ์ได้ แล้วก็ไม่ผิดพรกฉุกเฉินนะครับพี่น้องก็ต้องรอติดตามอีกรอบนึงนะครับมึงที่เราแม่ปอจัดแต่ง แต่งหน้าแบบ เตรียมโตแสดงเลยพี่น้องนะคะยังไงก็ รอติดตามข่าวอีกทีนึงนะคะว่าเราจะได้ไลฟ์ตอนไหนแล้วก็เราจะไปไลฟ์ที่ไหนนะคะแต่ว่าแม่ปอบอกเลยว่าไม่นานเกินรอค่ะไม่นานเกินรอจริงๆนะคะรอฟังข่าวดีพรุ่งนี้ก็ได้นะคะน่าจะมีข่าวดีในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่านั่งคุยกันเมื่อกี้ว่าน่าจะ พอมีแสงสว่างแล้วล่ะว่าเราจะได้ไลฟ์ยังไงอะไรประมาณอย่างนี้นะคะก็คือพอมีกำลังใจขึ้นมาบ้างนะคะ รอติดตามค่ะเดี๋ยวยังไงแจ้งข่าวดียังไงรออัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ก็ ไม่ได้ เต้ยลาไม่ได้ลาทั้งสิ้นแต่ก็ได้ลาไปอย่างนี้นะคะ ลาไปกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะยังไงก็ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ปอด้วยนะคะช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์พี่น้องยังไงก็จะอยู่เคียงข้างแสงทองฟินแลนด์และบอสตลอดไปนะคะบ๊ายบาย